ท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เจด Channel นะคะ รายการของสองพี่น้องคู่รักนะคะ By Angel and Devil Gamer พี่สาวนะคะ เอาละค่ะ ขอให้สนุกกับคลิปวิดีโอที่เราทำขึ้นนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ทุกท่าน ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เจด Channel นะคะ กับดิฉัน Angel and Devil คนเดิมนะคะ อันนี้เราก็อยู่กับ ซี ไนน์ แล้วนะคะ <laughs> คือว่าวันนี้ ไม่ กูไม่รู้จะเล่นเกมอะไรอะ จริงๆ นะคะ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะคะ ก็เลยมาแบบ อืม มาเล่นเกม ซี ไนน์ ลงดัน ลงคลิปแก้เครียดแล้วกันนะ ไม่รู้จะลงเกมอะไร เอาล่ะ เราไปเลเวลกันดีกว่า เลือก เลือกไหนดีนะ เลือกไหนดีนะ อืม มาดูระดับก่อน เออ เดี๋ยวดูภารกิจก่อนดีกว่า จะได้ทำทีเดียวไปด้วยเลย นะ อันนี้ก็ อ๋อ เหลืออีก สามอัน อันนี้ อันนี้ไม่ยังไงก็ไม่รู้ เออ นะคะ เอาละค่ะ เราก็ เดี๋ยวขอดูเกตอีกรอบนึงนะ เอาอันไหนดีวะ อ่า วันนี้ก็จะมาตะลุยลงดันเล่นแบบสั้นๆนะคะ อุ๊ย ไป ไม่ ไม่เข้า <laughs> โอเคนะ เอาเป็น Obraven แล้วกันนะ อ่า เอา Expert แล้วกันนะ Expert ไปกันเลย นะ อันนี้ก็จะมา <laughs> ลงดันเล่นแบบ เล่นแก้เครียดอะ คือ บางทีไม่ได้ลงคลิปนานแล้วแบบ รู้สึกเหมือนแบบอยากลงคลิปอะ อันนี้ก็จะเป็นคลิป คลิปสั้นๆนะ ประมาณสิบกว่านาทีเองอะ เพราะฉะนั้น <laughs> ถ้ามันสั้นมากก็ขออภัยด้วยนะ ไม่รู้ทำ ไม่รู้จะ คือไม่อยากโหลดเกมมาเยอะอะ เดี๋ยวมันจะทำให้คอมแหลกนะคะ คอมแม่งก็เจ๊งไปเพราะว่าโหลดเกมออนไลน์เยอะเนี่ยแหละ อ่ะ เอากระตุกกระตุก มา โอ้ย อ้าว เหี้ย แม่ง แม่งเฟล แม่งเฟลอ่ะ แม่งเฟล แม่ง เฟล นี่ไง แม่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าตีกูนะ เออ นี่ไง นี่ skill up มาเยอะ กูไม่กลัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหาย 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 อย่า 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 อ้าว ไม่ทุบ ทลาย ไม่ทุบไอ้ท่าไอ้นี่กูอะ เอ้ย ไม่โดน เอาโดนนิดเดียว เอาเตะสิ เออ เวียง ทีนี้ล่ะ kick your ass นะ ชอบท่าเมื่อกี้มากเลย <laughs> kick your ass <laughs> สะใจดิ มา เดินไปข้างหน้ากันเลย เดิน เดิน วิ่ง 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 วิ่งไปข้างหน้า โอ้โห แม่งมีอยู่ตัวเดียว มา มาให้ อืม นี่ ไม่ตาย <laughs> ไม่ตายเหรอ นะ ก็อัพ skill มาเยอะนะ อัพเวลมาพอสมควร นี่นี่อัพเวลมาพอสมควร นะ เก็บตังค์ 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 เอาไม่ตายเหรอวะ นี่ไง อืม เก็บตังค์ก่อน <laughs> ตังค์คือ ตังค์คือชีวิตเกมเนี้ย ของบางอย่างแม่งโคตรแพง โอ้โห แมงมุมมาไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว กระโดดก่อนมึงฟันได้ ทุบ อืม ตูม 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 โอ้โห อืม นี่ ต่อท่านี้ต่อเลย นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหนวะ เอ้า โอ้โห แม่ง ชิบหาย เดี๋ยว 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 นี่ไงใช้เก้า อืม ตายยัง อ้าว ตายแล้วเหรอ <laughs> โถ มา เดี๋ยว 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 โว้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  อย่าตีนะจ๊ะ อย่าตี นี่ ท่านี้ work สุด นี่ กัสวิน ผสมกับท่าแม่งอะไรไม่รู้ นี่ นี่ เอาแม่งยังไม่หมดอีกเหรอวะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ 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 นี่ นี่ ท่า rolling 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 in the deep มันยังไม่ตายอีกวะ ตายได้แล้วนะ เก็บ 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 เก็บตังค์อะ ตอนนี้ตังค์คือทุกสิ่ง ตังค์คือทุกสิ่งทุกอย่างของเรา <laughs> นี่ไง Song of Life นะ เหลืออีก เหลืออีก เหลืออีกสองอันมั้ง อ่า นี่ เติมเลือดกับพลังเวทเรียบร้อย ไปทางไหนต่อ นะคะ เคย เคยแบบตอนระหว่างที่มันจะข้ามทางแล้วแบบ อาจจะ เคยตกลงไปข้างล่างครั้งหนึ่งแม่งเดินให้กูเดินสักไกลเลย อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห แม่งเกือบ กูต้องมาเดินตรงนี้ใหม่แล้วกูก็มึน กูไม่รู้ไปทางไหน <laughs> แม่ง โอ้โห เต็มเลยข้างหน้า อืม ใช้กัสวิน มา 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 โม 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 โอ้โห แม่งไม่ตาย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสิ เดี๋ยว โอ้ย แม่ง โอ้ เอ้า จับเวลาด้วย เอ้า จับเวลาทำไมอะ จับเวลา จับเวลาก็จับไป กูไม่สนใจ กูสนใจแต่ตังค์ <laughs> มึงจับเวลาไป จับเวลาก็จับไป กูไม่สนใจ กูสนใจแต่ตังค์ นี่ ใช้ค่าเก้าใส่ ใช้ท่า destroy ใส่ destroy explosion โอ๊ย แม่ง นี่ไง แม่ง นี่ destroy destroy explosion หรือ destroy basher วะ มึงช่างหัวแม่งเหอะ <laughs> ตอนนี้เอาเวลาหายไปแล้ว <coughs> จับเวลาจับไปเหอะ กูไม่สนใจ <laughs> กูจะเก็บตังค์ <laughs> ไป โอ้โห อี อีนี่อีกแล้ว อีหมุนหมุนนี่อีกแล้ว นี่คือกูต้องรอมึงหมุนมาใช่ไหม นะ ตุนต้องรอมึง มึงหมุนมาใช่ไหม <laughs> โอ้ย แม่งเอ้ย เสียเวลาชิบหายเลย มาได้ยัง เออ มา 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 อ่ะ ตอนอยู่บนนี้ก็อย่าโดดเล่นนะคะ เคยโดดเล่นไปทีนึงแล้ว แม่งเคลื่อน ตอนกำลังโดดเล่นตอนกำลังเคลื่อนนี่แหละ <laughs> ตกลงไปข้างล่างอะ ต้องเดินมาตรงนี้ใหม่อะ แล้วแม่งเดินโคตรไกลเลยนะ จุดรีสปาวเดินโคตรไกลเลย <laughs> เดินไกลไปปะ บางที อ่า ก็ตรงนี้ โดดก่อน ทุบ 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 นี่ อืม โอ้ เฮ้ย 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 เอาไอตัวนี้ มานี่ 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 อุ้ย ทำ อุ้ย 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 มานี่ นี่ไง สกิลกูเยอะ นี่ นี่ เอ้า แม่งไปไหนแล้ววะ โอ้โห อยู่นี่ไง ใช้ห้า นี่ โอ้โห แม่งเต็มเต็มหน้า กันไม่ทัน นี่ไง กัสวิน นี่ ถ้าต่อเนื่องกัสวิน ชื่อจำชื่อแม่งไม่ได้ ช่างแม่งเถอะ โอ้โห แม่งเต็มเลยว่ะ เดี๋ยว เอื้อ โอ้โห แม่งไม่ตายด้วยนะ <laughs> มันจะอึดกันไปไหนเนี่ย นี่ อืม นี่ อะไรนะ ล็อกเก็ตจัมป์ เอาท่านี้ไปแดก แม่งยังไม่หมดอีกเหรอวะ นี่ไง นี่ kick your ass ชอบท่านี้มาก เอาไม่ตายเฮ้ยนะไอ้แม่ง ไม่ตายด้วยนะแม่งเอ้ย นี่กูตาใช้ท่า kick your ass นะเนี่ย เป็นท่าที่เจ๋งที่สุดในสามโลก โหแม่ง ไอ้นี่มาแล้ว กูไม่สนใจ อ้าวหิวแม่ง นะ อืม เมื่อกี้สะพานมานะคะ ให้เราข้าม เรายังข้ามไม่ได้นะ เรายังไม่ได้ไปเปิด เรายังไม่ได้เปิดไอ้นี่เลย แล้วถึงแม้ว่าเราจะเปิดไอ้นี่แล้วก็ตาม แต่ว่าถ้า ถ้าแม่งยังไม่มา แล้วยังมีตังอยู่อ่ะ กูยอมเสียเวลารอมึงอ่ะ <laughs> กูยอมเสียเวลารอมึงหมุนมาหากู เพราะว่า กูจะเก็บตังค์ <laughs> ดีกว่า กูต้องทิ้งตังค์แล้วก็ขึ้นทันที ไม่เอาอ่ะ ในเกมนี้ตังค์คือชีวิตนะคะแม่ง ขึ้นมาเร็วๆ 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 เร็วๆ ขึ้นมา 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 มาเร็ว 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 เยี่ยม โดดจ้า อ่ะ ไปเลยพี่ ไปเลย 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 นี่ โอเค ฮึบ น่ะ ดึบ ดึบ อ้าว ถึงหัวหน้าแล้วนี่หว่า มา ไม่กลัวหรอก กำจัดอัศวินดะ อัศวินเงา <laughs> มา อะไรของเอง ตายซะ โอ้โห แม่งกระเด็นเลย แม่ง ใช้ก้าวใส่กูเห็นนะแม่ง กูเห็นมึงนะ แม่ยายกูเห็นมึงนะ นี่ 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 เป็นละลอกเลยเป็นไงล่ะ อืม ใช้ท่าสี่ แล้วก็ นี่ นี่ ได้ท่าบี เอื้อ นี่ แล้วก็ใช้ท่าทุบอีกทีนึง นี่ ท่านี้แม่งเจ๋ง <laughs> ไม่รอดหรอก <laughs> มา มาจับของกันดีกว่า อืม อันนี้กับอันนี้ อ้าว คลังเก็บของเต็ม <laughs> ช่างมันเถอะ กลับเมืองกันดีกว่า ไป อืม นะ ขอประขอประขอประทานอภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้านานทีลงคลิปทีนะ กูไม่รู้กูจะแคสเกมอะไรดี <laughs> ไม่รู้ว่าจะแคสเกมอะไรดีอ่ะ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ ก็เลยไม่ได้แคชนานเลยนะคะ ไม่ได้ลง YouTube เอาเกมลง YouTube นานเลย เพราะไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีนะ เกมเน็ตที่เป็นเรื่องเป็นราวก็มีนักสืบหญิงไดอาร่าที่เป็นเรื่อง ที่จริง อีด็อกเตอร์สแตนลีย์เฮาส์ภาคสองเนี่ยก็กะว่าจะลงนะ แต่ว่าคือแบบ เออ ภาคสองรหัสแม่งยากเกินนะคะ ไม่ไหว เราไปขายของกันดีกว่านะ ไป
ถ้าท่านต้องการอัญมณีแล้วก็ปีศาจ
เอาละ มาซื้อคืน มา โอ้โห สามพันห้า เซต รวยล้นฟ้า นี่ รวย บัสตัน ขายไปเหอะ ไม่ทำอะไร แม่ง เอาละ เราก็ไปรับของภารกิจกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เปิดลูกแก้วกัน <laughs> เดี๋ยวบางทีแม่งรับมาแล้วไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีพื้นที่พอ นี่เอามารวมกัน นี่นะ เอาล่ะ โอเค ได้รางวัลแล้ว ทุกคนคงจะงงนะ ไอ้รางวัลที่เปาโลให้เรามา มันมีคริสตัลอันนึงใช่ไหม คริสตัลอันนั้นอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวรับภารกิจแป๊บนึง โอเค โอเค คริสตัล คริสตัลนะเห็นปะ คริสตัลแบบเนี้ย เนี่ย มันไม่ใช่คริสตัลเอาไว้ตีบวกนะ เออ อันนี้คือถ้าคนที่รู้แล้วก็อย่าว่ากูนะ <laughs> กูแค่บอกเฉยๆ เผื่อมีคนยังไม่รู้นะคะ อย่างตรูเนี่ย ตอนแรกตรูเนี่ย โอ้โห เล่นถึงทวีปสองแล้ว แม่งไม่รู้หาอะไรเลยนะ คริสตัลนี่ก็ไม่รู้นะทำยังไง นี่เราต้องมาที่พ่อค้าขายเวทค่ะ แล้วก็มาเอาน้ำยา เอาน้ำเวทมนต์นะ แล้วเราก็นะทำการดื่มแม่ง <laughs> นะ มันจะเพิ่มค่าสเตนหรืออะไรก็ของมันก็แล้วแต่นะคะ เอาละนะคะ เราขายแผนที่คืนดีกว่านะ <laughs> ขายคืนดีกว่า <laughs> นะ แผนที่ชิ้นหนึ่ง แผนที่รวบรวมแผนที่ กูมีเยอะแล้ว มีต้องสิบ ไอ้ แม่งมีเยอะอะ <laughs> เอาละค่ะ ก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีเวลาว่างก็จะแคชเกมลง YouTube ให้เยอะกว่านี้นะคะ แค่วันนี้ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ